สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันตอนนี้ผมจะพาเข้าสู่วัดเขาวงพระจันทร์ สำหรับในคลิปอธิบายผิดไว้ว่าค่าจอดรถ 20 บาทที่จริง
ต่อไปนี้ผมจะเข้าไปวัดเขาวงพระจันทร์นะครับระยะทางจากปากทาง ไปก็ประมาณ5 กิโลเมตรแต่ที่เห็นก็คือดอกไม้สีเหลืองสวยๆข้างทาง ตลอด5 กิโลเมตรครับมีระยะ ก็เห็นพระพุทธรูปที่อยู่ไกลๆก็คือเขาวงพระจันทร์ครับ สวยเด่นสง่างาม แต่นั่นไม่ใช่จุดสูงสุดของเขาวงพระจันทร์ครับอยู่บนยอดเขา พระพุทธรูปอยู่ประมาณสัก300 เมตรจากตีนเขาเท่านั้นเอง สำหรับรอยพระพุทธบาท อยู่บนยอดเขาพระ วงพระจันทร์เป็น1 ใน 5ของรอยพระพุทธบาท ที่มี พระ จาก คณะสงฆ์จากอินเดียหลังจาก พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว มาสร้างไว้ใน1 ใน 5ในสยามประเทศครับที่ระบุไว้ใน ประวัติ ก็มีเขาวงพระจันทร์สระบุรีเขาคิชฌกูฏแล้วก็อีกที่หนึ่งเหมือนกับว่าอยู่จันทร์อีกที่หนึ่งอ่ะจำไม่ได้แล้วก็อยู่เชียงใหม่ครับ เมื่อกี้ผมก็ฟัง เขาพูดมา อันนี้ก็เก่าแก่มากเป็น ของพระสงฆ์หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วมาเผยแพร่พุทธศาสนาใน ชมพูทวีปใน สมัยนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ มีการหายไปช่วงระยะหนึ่งการค้นพบรอยพระพุทธบาททั้ง5แห่งในไทย ก็เพราะว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีพระสงฆ์จาก สยามประเทศเมืองไทยเนี่ยเดินทางไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย แล้วก็มีคัมภีร์ที่ประเทศอินเดียระบุไว้ว่าในเมืองไทย มีคณะสงฆ์ได้มาเผยแผ่พุทธศาสนาหลังจาก สมเด็จพระพุทธเจ้า เสด็จปรินิพพาน ก็ได้สร้าง พระพุทธบาทไว้5แห่งครับ ก็คือสร้างมาหลังพุทธกาลไม่นานแล้วก็มีการ เลือนหายไปก็มาค้นพบในสมัย พระเจ้าทรงธรรมหลังจากที่ คณะสงฆ์ได้เดินทางกลับจากประเทศอินเดียหรือชมพูทวีปในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ก็กลับมาค้นหารอยพระพุทธบาท ทั้ง5แห่งที่ถูกสร้างขึ้นณสมัยนั้น ผมเคยไปเที่ยววังกาหลงเวียงกาหลงมาครับ อยู่อำเภอเวียงป่าเป้า ที่นั่นก็เหมือนกับว่าได้กล่าวถึงรอยพระพุทธบาท ที่จังหวัดสระบุรีด้วยนั่นก็หมายความว่า ก่อน กรุงศรีอยุธยา สมัย ที่กษัตริย์เมืองพุกาม ใช้ฐานที่ตั้งของเวียงป่าเป้า เป็นที่ตั้งทัพระหว่างการเดินทางจะไปตี ก็คือสมัยนั้นก็คือไปตีนครวัดนครธมเพื่อจะแย่งชิงเอาพระแก้วมรกตกลับคืนมา ก็ในสมัยนั้นอ่านได้คร่าวๆมันก็เหมือนนานอยู่พอสมควร ก็กล่าวถึงรอยพระพุทธบาทที่อยู่สระบุรีนี้ด้วย ก็คือสร้างขึ้นในสมัยเดียวกันทั้ง5รอยพระพุทธบาทที่คณะสงฆ์ได้ เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในประเทศไทยอันนี้ก็ถึง ลานของวัดเขาวงพระจันทร์แล้วนะครับ ก็คงจะเข้าไปหาที่จอดรถ ผมเข้าใจว่าที่จอดรถที่นี่น่าจะ เสียค่าจอด20 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นเช่นนั้น ก็ไม่เป็นไรก็คือมันเป็นงาน อันนี้ก็เป็นตลาดเดี๋ยวผมจะ ให้ดูภายในตลาดไปพร้อมเลย ก็ที่ขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นร้านค้าครับ ก็ ไม่รู้เขาเช่ากันยังไงก็ ร้านค้าก่อนที่จะขึ้นเขาวงพระจันทร์ เดี๋ยวเดินชมตลาดบรรยากาศก่อนขึ้นเขาวงพระจันทร์ด้วยครับ ก็ตอนนี้มันเป็นเวลา บ่าย 3 โมงกว่าผมกะจะขึ้นที่เวลา 4 โมงครับ เพราะว่าเขาวงพระจันทร์นี้ใช้เวลาเดินทางขึ้นถึง2 ชั่วโมงกว่า กว่าจะกลับลงมา ก็คงตะวันลงพอดีแล้วผมจะพาขึ้นไปดู
ใครวะ
หอมข้าวหลาม ก็เป็นร้านค้า สำหรับ ราคาอาหารก็ ไม่รู้นะครับข้างล่าง แต่ที่ ก่อนขึ้นเขาวงพระจันทร์ก็ ผมเคยมาปีหนึ่งครับ ก็จะบอกไว้คร่าวๆสำหรับราคาค่าน้ำครับ ปีนเขานี้ก็ปกติ5 บาทสปอนเซอร์ก็10 บาท ขึ้นไปสักระยะหนึ่งเขาก็สปอนเซอร์ก็จะ15 บาทครับ ขึ้นไปอีกสักระยะหนึ่งก็ สัก20 บาท ขึ้นไปอีกพักหนึ่งก็25 บาท ถึงติขึ้นบนเขา25 บาทครับเพราะว่า กว่าเขาจะขึ้นไปได้ ก็อย่าไปต่อรองครับ เพราะเห็นทางขึ้นจะมีร้านค้าเป็นระยะระยะ เพราะว่าเขากว่าจะขึ้นได้ ลำบากมาก ก็อย่าไปต่อรองเขา
แล้ววันนี้จะมี รองผบ.ตร.
จริงๆแล้วถ้าไม่มีเทศกาลเขาจะให้รถขึ้นได้ทางนี้ไปถึงองค์พระใหญ่ครับ
สักการะ
แต่ว่า
หลวงปู่ฟัก
พระพุทธโชค
เราจะมา
ตอนนี้มีงานเขาขึ้นไม่ได้
เขา มาเยี่ยม องค์พระจันทร์นะในช่วง เทศกาล นะท่านผบ.ตร.ก็ขอเจริญพรนะด้านในศาลา
วันนี้มีผบ.ตร.
ก็ขอเจริญพรด้านใน
มาเยี่ยมองค์พระจันทร์ด้วย
หลวงปู่ฟักกันก่อน ก็
สำหรับ
คุณโยมที่มาทำบุญตรงนี้แล้วก็
ที่เห็นไฟสวยๆก็คือจากตรงนี้ไปครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะ วันนี้มีนายตำรวจ ท่านผู้ใหญ่ รองผบ.ตร.ได้มากราบสักการะหลวงปู่ฟักได้ มาสนทนาธรรมกับท่านเจ้าวาดท่านอาจารย์มหาธวัชชัยสิริราชโจประเรียนธรรม9ประโยคกรรมในเวรก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมด้วยนะขอให้ คุณโยมนั้นมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงสมบูรณ์ผล คิดสิ่งใดแล้วใช้สิ่งไปกาลีกันซะก่อนนะแล้วก็มาทำบุญสร้างกุฏิประจำตระกูลกันตรงนี้ ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมชานนท์วงศ์ วงพาคนพร้อมครอบครัว อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทพที่ช่วยเหลือข้าพเจ้าก็ขออนุโมทนาบุญสาธุกับโยมชานนท์ ได้จงพบประสบสิ่งอันเป็นมงคล สิ่งอันเป็นสีเป็นสวัสดีนะมาก่อนโยมมาสร้างกุฏิประจำตระกูลกันซะก่อน608,000ตรงนี้
เรา สำหรับ
นะตามกำลังศรัทธา ทำตามกำลังศรัทธาเขียนชื่อเขียนนามสกุลบอกบุญไปที่กระเบื้อง
คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นเขาวงพระจันทร์นะครับ
ทำตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา
ว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนในการขึ้นเขาวงพระจันทร์